หมอกขึ้นเยอะทุกวันเลย หนาขึ้นหนาขึ้นทุกวันเลยนะครับ โอ้โห เต็มคาราเบล นี่ที่ จุดชมวิวเนี่ย ที่ม่อนกะละโกโจนี่จะเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ข้างล่างนี่นะลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างหมอกฟุ้งฟ้าเต็มหมดเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยจะฟูมากแล้วก็สวยหมอกเริ่มมาแล้วนะครับ อืม เห็นไหม หมอกอะไรไม่เห็นเลย หมอกหนาๆเท่านั้นเลยนะครับทุกคน ช่วงนี้ถ้ามานี่ก็หมอกสวยอยู่นะหมอกสวยอยู่หมอกเริ่มหนาขึ้น หนัง ตาคือฟูนมาก แต่การเดินทางก็จะลำบากหน่อยนะถ้าถ้าเป็นรถโฟร์วีลขับสี่นี่ มาได้สบายๆ นี่ทุกคนข้างบนที่เป็นภูเขานะจะเป็นม่อนกะละโกโจ เอ่อถ้าขึ้นไปอีกนะทุกคนถ้าขึ้นไปอีกสองหม้อถึงจะเจอม่อนกะละโกโจนะ เพราะถ้าหม้อเนี้ยหมอกปิดหมดแล้วแต่ถ้าสมมุติว่า ขึ้นไปอีกสองหม้อสามหม้อเนี่ยมันจะ ไม่ปิดนะ เพราะว่า ไอ้ม่อนกะละโกโจอ่ะมันอยู่สูง อยู่สูงก็เลยหมอกก็ไม่ค่อยปิดนะไม่ปิด จะอยู่ เสมอกับหมอกเลยนะหรือว่าบางทีก็จะอยู่ หมอกอยู่ต่ำกว่านิดนึงถ่ายรูปถ่ายภาพจะสวย ถ้าหมอกปิดหม้อเลยจะไม่สวยถ่ายรูปไม่ได้มันจะฟุ้งหมดเลยนะทุกคน นี่หมอกกำลังวิ่งขึ้นนะทุกคน วิ่งขึ้นเลยเห็นไหม โอเค นี่หมอกมาเลยนะครับ นี่นะคะ เรียบไปทางอาทิตย์ ร่นเรือนะครับผม นี่ดูไปที่ไหนมีแต่หมอกนะครับ หมอกเยอะมาก คือ ปีนี้หมอกจะเยอะกว่าปีก่อนๆนะ หมอกจะเยอะกว่าปีที่แล้วเพราะว่าที่นี่ขอ ปีนี้ขอทำสวนทำไร่ ไอนะหรือ การระเหยเนี่ยมันจะ เยอะหมอกจะเยอะกว่านะ เอ้ยนี่นี่ดู นี่ อันนี้ เป็นฟักทอง มินิบอลนะครับทุกคน ยึกแล้วยึกอีก สูง เฮ้ย อันนี้มันไม่ค่อยสวย เพราะว่าราคานี่มันโดนไฟไหม้ ข้างล่างเขาจะทำไร่ เปลวไฟขึ้นมา โดนเรือพานหมดเลย นี่ทุกคน หมอนหนาๆฟูๆนะ อันนี้ขนาดตัวนี้อยู่ต่ำสุดแล้วนะ โอ้ย พันกัน พันกันละนี่ละนะ เมื่อวานก็ไม่ได้มา เยอะ ดูดู อันนี้ปลูกทีหลังนะ มุมนี้ปลูกทีหลัง นี่หมอกขึ้น ฟูๆนะครับ อ่ะ นี่ อันนี้คือเต็มเลย เยอะเกิน นี่ลูก มีลูกแล้วนะครับ ลูกไม่ใหญ่ คือมันเป็นฟักทองมินิบอลนั่นหนาสุดก็ประมาณแค่ เจ็ดร้อยแปดร้อยกรัมเท่านั้นครับ นี่ติดลูก เดี๋ยวนะ นี่ ลูกนะคะทุกคน โอ้ย ลูกนี้ใหญ่แล้วนะครับ ลูกนี้ใหญ่แล้ว โอ้ยเร็วเหมือนกันนะ โอ้ยลำแป้น ท่านทุกคนเป็นลำแป้นนะ เป็นลำแป้น ลูกนี้น่าจะไม่สมบูรณ์นะ เยอะแยะเร็วมาก อืม ลูกนี้ก็ใหญ่แล้ว ต้นหนึ่งก็จะ ลูกมีประมาณสัก สามสี่ลูกหรือสองลูกนี่ลูกนี้ใหญ่แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู อีก โมงอีกข้างบนอาจจะเยอะกว่า มัน มันจะถึงราคาแล้วนะทุกคนปกติมันขอ อันนี้มันสมบูรณ์เกินไปไหม โครงสร้างไม่สูงพอ อืม เออต้นนั้นมันเป็นอะไรอะ โรคเหี่ยวเหรอ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับทุกคน รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เออ เออ ทำไมมันเป็นแบบนี้ นี่ทุกคน ทำไมใบมันเป็นแบบนี้ เป็นโรคเหี่ยวไหม หรือมันช้ำขั้นโบ เด็กเด็กพอง นี่ทุกคนนี่เราไม่มีเวลามาตัดนะทุกคน ถ้าไม่ตัดตีแขนงออกลูกมันจะไม่โต เพราะว่าลูก เอ่อ ต้นมันจะไปเลี้ยใบไม่ได้เลี้ยลูกนะ ถ้าตัด กิ่งที่มาอยู่ใกล้ๆกับ <coughs> ลูกมันมันจะได้ตรง อันนี้มันมีแมลงมันผสมพันธุ์แล้วนะ เอ้ยมันผสมเกสรดอกไม้แล้วนะครับ